สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com วันนี้ก็อยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วนะครับ ไปดูภาพรวมเดือนมีนาคม ภาพรวมไตรมาสแรกของทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot ถือว่าสุดเดือดเลยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากสุดเป็นประวัติการณ์เลย เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับ มาดูกันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคาทองคำดีดแรงมากถึงขนาดนี้นะครับ และแนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อกลยุทธ์การลงทุนเล่งหงจะแนะนำอย่างไรพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับเดี๋ยวคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ใช้คำว่าทำลายสถิติได้เปลืองมากๆเลยนะครับ ทั้ง gold spot ทั้งทองไทยเลยแนวโน้มมันจะไปยังไงต่อครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะเดือน เดือนนี้เดือนเดียวนะคะ เอ่อ ทองคำขึ้นมาราว ๆ สี่พัน บาท
อืม
อันนี้คือของ ของไทยอะนะคะ ส่วนของโลกเนี่ยก็เอากลม
ครับ
ๆ ก็ประมาณ สองร้อย เหรียญค่ะ
อืม
ซึ่ง เอ่อ เราต้องบอกว่ามันร้อนแรงมากเลย เพราะว่าอย่างเช่น สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันเกิดเหตุการณ์ที่เป็นแบบว่าทั้งค่าเงินดอลลาร์ก็แข็ง
อืม
ค่ะ แล้ว Gold Spot ก็ขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่เวลา
อืม
มันไม่ค่อยจะเกิดอะไรแบบนี้เท่าไรอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นในทิศทาง เอ่อ ตรงกันข้าม
ต้นข้าม อือฮึ
ใช่ ประกอบกับบาทเองก็อ่อนอยู่แล้ว ก็ยิ่งเลยทำให้บาทเนี่ยยิ่งอ่อนกันไปอีกค่ะ ก็เลยทำให้เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย ทองคำเนี่ยสูงขึ้นมา ถ้าเป็นแบบราคาไทยก็เกือบ สี่พัน บาทเลยทีเดียว <chuckles>
ไม่ค่อยเห็นนะครับ
คือ
บวกมาตอน
ไม่เคยนะคะ
ตอนเช้าเปิดตลาดบวก
บวก
เจ็ดร้อย เปิดตลาดบวก ห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่ ผมจำได้ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ
เอ่อ น่าจะเคยเป็นแนวว่าลง อะไรอย่างงี้มากกว่าที่ผ่านมาใช่ๆพันหนึ่งใช่มี
เออใช่ครับลงพันหนึ่งอะ ผมจำได้หลังจากหลังจากเหิด หลังจากเกิดเหตุสงครามอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
พันหนึ่ง
ตรงตรงนั้น ตรงนั้นน่ะเคยเจอ
เคยเห็น
อือฮึ
ใช่ แต่อันเนี้ยคือเป็นการขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ถือว่ารุนแรงมาก แล้วก็ อ่า ยังอาจจะไม่จบแค่นี้อะค่ะ แล้วก็อย่างที่เราบอกมาตลอดว่า เอ่อ ปีเนี้ย อันนี้ยังแค่ ส เป็นการส่งสัญญาณ เฟดยังไม่แน่ใจ อย่างเช่น ท่าน Powell เพิ่งออกมาพูด
อืม
เอ่อ เมื่อคืนเนี้ยนะคะว่าแบบยัง เอ่อ คือตัวเลขออกมาดูดีนะ ท่านก็บอกว่าตัวเลขออกมาดูดี แนวโน้มเกี่ยวกับเงินเฟ้อดูดี แต่ว่ายัง need more data ก็คือยังแปลว่า
<chuckles> ครับ
ยัง ยังต้องการข้อมูล คือยังไม่ฟันธงอะไรทั้งนั้นขนาดอย่างงี้
อืมยังตึงต่อนะ
ใช่ค่ะ ขนาดอย่างงี้นะคะ สปอตยังขึ้น แต่ว่าหมายความว่าไม่ได้ <tsk> คือพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดทองคำอะ
ปิด
มันปิดค่ะแต่ว่า
อืม ๆ
แต่ว่าตลาดเงิน เอ่อ ยู เอส กับตลาดบาทเนี่ยมันไม่ได้ปิด
อือฮึ
ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่า
อืม
คือค่าเงินเนี่ยมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ เพราะงั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าตัวเลขของเมื่อคืนนะคะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบนะคะต่อ
ครับ
ต่อ ต่อราคาทองนะคะ แต่พอดีตลาดทองเมื่อวานปิดเราก็ต้องดู reaction ในวันจันทร์นะคะ ซึ่ง
อือฮึ
เรามองว่า เอ่อ ตอนเนี้ยมันได้เบรกในบริเวณ เอ่อ สองพันสองร้อยยี่สิบ ขึ้นมายืนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เราต้องดูว่าวันจันทร์เปิดมาเนี่ย ถ้ามันยังคงยืนอยู่เหนือ สองพันสองร้อยยี่สิบ บริเวณนี้ได้เนี่ย มันน่าจะไปต่อได้อีกอะค่ะ ซึ่งเรามองแนวต้านไว้ที่บริเวณแถวๆกลมๆก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ
อืม
ค่ะบริเวณนั้นค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณที่เรามองมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ว่าขึ้นจากต้นปีมาประมาณประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะอยู่แถวๆนั้นนะคะ แต่ว่าปีนี้เรามองว่าอาจจะ
อือฮึ
อาจจะไปไกลกว่านี้แล้วอะค่ะ ก็คือปรับการคาดการณ์ไป
อือฮึ
ซึ่ง เอ่อ แต่ก็ยังเป็นไปได้เพราะว่าคือถ้าดูเอาแค่ตัว Dollar Index เป็นหลักอะนะคะ
อืม
อ่า เราจะเห็นว่าคืนวันศุกร์เนี่ยมัน มันเหมือนกับว่ามันแข็งค่าขึ้นมานะคะ ตัว Dollar Index ค่ะ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วมันก็จะสวนทางกับราคาทองใช่ไหมคะ
ครับอือฮึ
ทีนี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคราวนี้มันจะไปด้วยกันอีก
ไปด้วยกันหรือเปล่า
ไหม ใช่ค่ะ
เพราะว่าวัน วันพฤหัสก็ไปด้วยกันนะครับ จูง <coughs> จูงมือกันไปครับวันพฤหัส
ใช่ค่ะ <chuckles> จูงมือกันไปเลย ใช่ค่ะใช่มันก็มีความเป็นไปได้
อืมอือฮึ
แต่ก็ที่บอกคือตาม ตามประวัติการณ์ ก็คือมัน มันจะสวนกัน แต่คราวนี้มันอาจจะจูงมือกัน ใช่ค่ะ
อืม โอ้ อย่างงี้วันวันจันทร์วันจันทร์
ก็ดูดูดู
สามหมื่นเก้า จ่อ ๆ เลยเปล่าครับเนี่ย
ก็วันนี้ วันนี้ราคาสมาคมก
ไม่ข็ยับนะวันนี้ ใช่ไหม
ห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ ๆ
ห้าสิบค่ะ สามแปดห้าห้าศูนย์ ค่ะ ก็ใกล้แล้วนะคะ จริงๆ แต่คือทางเราก็แนะนำว่าตรงเนี้ย คือทุกครั้งเราก็จะบอกว่าแบบมันก็สูงมากๆ ถ้ามี เอ่อ อยู่ในมือก็แนะนำขายทำกำไรอะนะคะ แต่ว่า
อืม
ถ้าไม่มีเราก็ไม่อยากแนะนำให้เปิด short เลยค่ะ เพราะว่าเทรนด์ใหญ่ยังไงเรายังมองว่ามันขึ้นได้ต่อนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการย่อปรับฐานบ้าง เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ เอ่อ เป็นสีเขียวอย่างเดียวไปตลอดนะคะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ แล้วมันก็ได้ขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลา เอ่อ เรียกว่า สี่ สัปดาห์แบบอย่าง อย่างแรงด้วยอะนะคะเป็นเป็น
ครับ
เป็นอะไรที่เป็นกระทิงดุเลยอะค่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะจุดนี้อะค่ะว่า เอ่อ spot gold อ่า แนวโน้มการขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเนี้ยนะคะ อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะคะ ก็มองแนวต้านแรกนะคะที่
อือฮึ
สองสองห้าศูนย์ ถึง หกศูนย์ บริเวณนั้นค่ะ ซึ่ง
ถัดไปอะเท่าไรครับ
เอ่อ
สองพันสาม
เอ่อ สองพันสามร้อย ไปเลยแล้วกันค่ะ
โอเค
ใช่ๆ
อือฮึ
ถัดไปก็บริเวณนั้น ส่วนแนวรับก็ สองพันสองร้อย ก่อนนะคะถ้วนๆ
ครับ
แล้วก็มาที่บริเวณที่มันเคยคลอเคลียอยู่ก็ สองหนึ่งเจ็ดห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่
อืม
ที่เคยเป็นไฮเดิมก็คือ สองหนึ่งสี่ห้า ตามลำดับลงมาค่ะ
ย่อ Buy เนาะ
ย่อ buy อย่างเดียวดีกว่าค่ะ เพราะว่า
ปลอดภัยกว่า
เอ่อ อันตราย ใช่ ถ้าเราเล่น short แล้วมันไปต่ออย่างเงี้ย มันอันตรายมากค่ะ
อือ ทองไทยครับ
ทองไทยเนี่ย อื้อฮือ อันนี้ก็กระทิงดุ
ครับ
อย่างแรงเลยนะคะ
ดุ ดุยิ่งกว่า spot อีกนะครับ
ดุ
<chuckles> ทองไทย
ใช่ค่ะดุ ดุมาก ๆ ค่ะ คือ ณ ตอนเนี้ยมันก็แบบ สามแปด กว่า ๆ แล้วเรามองแนวต้านนะคะที่ สามแปดแปดร้อย นะคะ
อืม
ทีเนี้ยถามว่าจะเข้าซื้อตรงไหนได้เนี่ย รอให้ต่ำกว่า สามแปด ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มัน
อืม
เอ่อ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าอยู่ ๆ มันมีการควบคู่
ครับ
เอ่อ ทั้งเงิน ค่าเงิน แล้วก็ทั้ง Gold spot เนี่ย
อืม
คือ ณ จุดเนี้ยจริง ๆ แล้วนักลงทุนที่ซื้อมา ไม่ว่าใครที่มีถือซื้ออยู่ขายทำกำไร ก็คือกำไรกัน
อืม
เอ่อ ล้วน ๆ แล้วแต่ว่าจะทำกำไรกันจุดไหนอะนะคะ มัน มันคงต้องมีสักจุดหนึ่งที่ ที่นักลงทุนตัดสินใจกันว่าอ้าว
อืม
ตรงเนี้ยแหละขายทำกำไรกันออกมาก่อน แล้วก็จะเกิดการปรับฐาน ปรับฐานขึ้นอะนะคะ
อืมอืม
ตรงนั้นซึ่ง ซึ่งก็ถึงได้แนะนำว่าถ้าใครมีก็ขายทำกำไรกันออกมาก่อนดีกว่า แต่ว่าอย่าเปิด short ใหม่ค่ะ
เราดู
แล้วก็ดู
เราดูรอบที่ผ่านมาตอนมันขึ้นมา
ค่ะ
สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ย่อ ห้าสิบ ไป สอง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 
ค่ะ
ย่อ ห้าสิบ แล้วก็ไป สองสองสามสาม
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้มา สอง รอบแล้ว ถูกไหมครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ สองหนึ่งเจ็ดห้า สองหนึ่งแปดศูนย์ ตรงนั้นน่ะค่ะ น่าจะเข้าซื้อได้
อืม
ใช่ค่ะ
อือฮึ ๆ
ก็ประมาณ ห้าสิบ จากตรงนี้ แต่ว่ามันอาจจะขึ้นไปก่อนหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นไป ท บริเวณ สองสองห้าศูนย์ ก่อน
อืม อือฮึ
อ่า ถ้าย่อสัก ห้าสิบ เราก็มองว่าที่ สองพันสอง อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูแนวโน้มด้วยว่า
อือฮึ
อ่า เปิดมาปุ๊บมันจะกระเด้งขึ้นไปก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อือฮึ คือตอนนี้จากที่ผมลอง ลองพูดคุยกับทางผู้บริหารนักวิเคราะห์ของผู้บริษัทค้าทองในเมืองไทยนะ
ท่านอื่นๆ ค่ะ ค่ะ
เขา เขา คือตอนมาถึงตอนนี้เองทุกคนก็ไม่ค่อยอยากจะแบบว่าย่อซื้อย่อซื้อ เอ๊ย ไม่ใช่ย่อซื้อแบบซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย ไม่ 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 ไม่มีใคร
ไม่มี
ไม่มีใครอยากให้ไล่ซื้ออะนะครับ
ใช่
แต่เพียงแต่แค่ว่า
ใช่ค่ะ
เออ มันก็ยังไปต่อไม่หยุดจริง ๆ อะไรทำนองเนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็จะแนะนำอย่างงั้นเหมือนกันว่า เอ่อ ย่อซื้อดีกว่า แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเดือนมีนาทั้งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันไม่ย่อให้เลยจริง ๆ เพราะว่ามัน
อือฮึ
มัน แรง จริง ๆ อะค่ะ เพราะงั้นอาจจะให้เวลาเขาสักนิดหนึ่ง มันน่าจะมีจังหวะปรับฐานสักครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนตัวมองแบบนี้
อือฮึ
อ่า แต่ว่าถามว่า ถามว่าปรับเยอะไหม ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องขึ้นอยู่กับข่าว แล้วก็ถ้อยถ้อยแถลง
อืม
เอ่อความ
อืม
ความเชื่อมั่น ซึ่งมันก็จะมีแต่ข่าวหนุนทองทั้งนั้นน่ะค่ะ เช่นว่า เอ่อ ทางธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอยู่ๆ
ครับ
ก็เซอร์ไพรส์
อืม
ลดดอกเฉยเลยค่ะในเดือนมีนาคม
อา
อา
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทั่วโลกก็มองว่า อ้าว อยู่ ๆ สวิตเซอร์แลนด์แบบ
อืม
ทำไมไม่ไม่มีไม่มีขื่อมีแป
ลดก่อนเฟดด้วยนะ
อา อยู่ ๆ ก็คือลด ลดก่อนคนอื่นเลย อะไรอย่างเงี้ย โดยโดยไม่ได้ให้ข่าวให้อะไรออกมาก่อนด้วย
อืม
เขาก็เลยคาดว่า
อืม
อ้อ อย่างงี้จะมีประเทศอื่นทำแบบนี้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ก็จะมี
ของ ของไทยก็น่ากลัวนะคุณมัทริน วันที่ วันประชุม
ค่ะ
กนง. รอบต่อไปเนี่ย เห็นเมื่อวานวานซืนผมเห็นข่าวนายกออก
ค่ะ
เริ่มออกมาบ่นแล้วนะว่า เออ ดอกเบี้ยไทยมันสูงเกินไปนะ อะไร ทำนองเนี้ย
ค่ะ ค่ะใช่
โอ้ ถ้าเกิดลดอีกนะ ผมว่าเงินบาทไปไกลเลยนะ
ใช่ ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม
ซึ่งก็ ก็จะทำให้ราคาทองไทยก็ไปอีกค่ะใช่
อืมอือฮึ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะไล่ซื้อในระดับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ผมว่าก็ไม่สนุกเท่าไรนะ
ไม่ ใช่ค่ะ มันก็จะเป็น เกิดความกังวลใจ ก็ ก็ <chuckles>
ครับ
แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดใครที่ว่ามี มีสตางค์อะนะคะ เอ่อเพราะว่าภาพไกล
อืม
ๆ เนี่ย เอ่อ นักวิเคราะห์ทุก ทุกท่านนะคะ เขาก็จะมองที่ สี่หมื่น กันอะนะคะแต่ว่า
อืม
ถามว่าแบบ อืม ซื้อตอนนี้ถ้า สี่หมื่น จริงก็กำไร ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ครับ
มันก็จะเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น แต่ว่าถ้ารอย่อสักนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ อาจจะต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน หน่อย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้ามานะคะก็
<chuckles> มาหรือเปล่าก่อน <chuckles>
อาจจะสบายใจกว่านิดหนึ่ง <chuckles>
ใช่ ๆ
แต่จะมาหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าปัจจัยหลักของทองไทยตอนนี้เลย ก็คือค่าเงินบาทเลยค่ะ เรามองว่ายังไง
ครับ
Spot Gold เนี่ย มันมีย่อ มันมีอะไรอยู่แล้ว เป้าอาจจะแบบอ่า สองพันสามร้อย
อืม
อย่างงี้ ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ครับ
เอ่อ เงินบาทเนี่ยแหละค่ะ ของทองไทยเนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญมาก มัน มันอ่อนอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้มัน ปกติ Spot ตรงเนี้ยเนี่ย ทอง จริง ๆ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้อ่อนอย่างงี้ มัน มันน่าจะแบบไปอยู่ที่ สามสิบสี่ จุดกว่าด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ค่ะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น สามสิบหก จุดกว่า มันก็ทำให้ โอ้โฮ แบบแพงขึ้นมาอีกเป็นแบบ
สองพันบาทเลยนะ
หลักพันใช่ สองพัน ใช่ค่ะ บาทหนึ่งก็ตกประมาณพันหนึ่ง
อาหนึ่งพัน บาทอือฮึ
ค่ะใช่
ถาม ถาม ถามใจคุณแม่รินจริง ๆ การขึ้นมารอบนี้จนมาถึงตอนนี้ได้เอง รู้สึกกังวลไหมครับ ว่ามันขึ้นมาแบบเออ
แรงมาก ก็แอบกังวลนิดหนึ่ง แต่ว่าเราต้องบอกอย่างงี้ค่ะ ค่าเงินทั่วโลกอะค่ะ มันไม่ใช่แค่สหรัฐ
อืม
เรา เรา จริง ๆอะ
ครับ
เอ่อ ทุก ทุกคนเนี่ยเราก็จะมองสหรัฐเป็นหลัก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เรามองว่าแม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ย ก็เกิดอัตราเงินเฟ้อเหมือนกัน ใช่ไหมคะคือถ้าเรามองจากย้อนประวัติศาสตร์มาดูเนี่ย
อืมอือฮึ
มันก็จะเฟ้อไปเรื่อยๆ ก เรื่อย ๆ ของที่เราเคยซื้อ อ่า ใช้ราคาแค่นี้ อะ อยู่ ๆ มาตอนนี้แพงขึ้น ๆ ๆ ทุกอย่างแพงขึ้นไปเรื่อย
อืม ๆ
ๆ นี่ก็คือเงินเฟ้อ ซึ่งประเทศไทยเองก็ประสบภาวะเงินเฟ้อเหมือนกันอะนะคะ ถึงแม้ว่า
อืม
ยู เอส ดอลลาร์จะอ่อนลง อ่า ไทยอาจจะแข็ง เพราะว่าเราไปเปรียบกับเขา เราอาจจะแข็งขึ้นนี่ แต่ตัวเราเองก็เฟ้อด้วย เพราะฉะนั้น
อืม
บาทมันก็จะอ่อน อย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันเป็นด้วยตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยเองด้วย
อืมๆเข้าใจครับ
เพราะงั้น เอ่อ ทั่วโลกเฟ้อเราก็เฟ้ออะค่ะ เพราะงั้นภาพ ภาพมองรวม ๆ ยังไงค่าเอ่อ
อืม
ค่าราคาทองไทยอะค่ะ มันก็จะสูงขึ้นอยู่แล้ว
อือฮึ
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึง Spot ที่ก็สูงขึ้นด้วย อย่างเงี้ย
ครับ เรา เรา เรามาดูปัจจัยโดยรอบนะคุณแม่ริน สัปดาห์ที่ผ่านมามีคำให้สัมภาษณ์ของประธานเฟดต่าง ๆ นะ ทุกคนแม้ก็จะบอกว่ายัง
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยไม่ถึง สาม ครั้งนะ ยังตรึงดอกเบี้ยและยาวต่อนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
สปอตก็ไม่สนใจ
ใช่ครับ spot ไม่สนใจ เฮ้ย ที่สำคัญ spot ไม่สนใจ คือดอลลาร์ก็วิ่งพร้อมกับ spot ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ ใช่
อา
ๆ มันค่อนข้างสวนทาง
คราวคราวคราวเนี้ยครับ
อือฮึ
ทางเล่งหงเอง <tsk> อยากให้โฟกัสเรื่องอะไรเป็นพิเศษที่อาจจะทำให้ เฮ้ย ราคามันอาจจะร่วงได้ด้วยปัจจัยนี้บ้าง หรือว่าเทคนิคล้วน ๆ เลย ถ้ามันจะลง
ใช่ เพราะว่าเรามองว่าปัจจัยพื้นฐาน Fundamental ที่ข่าวแต่ละอันที่ออกมาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ มันเหมือนมัน มัน มันขึ้นอย่างเดียวเลย ใช่ไหมคะ เพราะว่า
อืม
จริง ๆ มันเป็นข่าวกดดันราคาทองด้วยซ้ำ ถูกไหมคะ เพราะว่าบอกว่า
ครับ
อืม จาก สาม อาจจะเหลือ สอง หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ บางคนบอกเหลือหนึ่ง
มันกดดันรา
นะ บางคนบอกเหลือ
ใช่
หนึ่ง อืม
ค่ะ หรือว่า เอ่อ เราอาจจะต้องมองทุกอย่างประกอบควบคู่กัน แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมี เอ่อ ตัวเลขสำคัญก็คือ Non-Farm
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือน่าสนใจมาก ๆ เลย เราต้องติดตามตรงเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างกระทบกระเทือนกับราคาทองพอสมควร ก็
อืม
เอ่อ ถามว่าจะให้โฟกัสเรื่องอะไร มัน <tsk> ตอบยากบางครั้งอยู่ ๆ มันก็เทคนิคล้วน
อืม
ๆ นะคะ แต่บางครั้งข่าวที่มันกระทบมันก็ มันก็มีผลนะคะใช่
ไม่ไปนะ อืม
ใช่
ผมว่า ผมว่า
<chuckles>
ผมว่าวันจันทร์เนี่ยรอ รอดูเลยนะว่าตลาดจะ take action กับตัว พี ซี อี ยังไงบ้างเพราะพี
ใช่ค่ะ
ซี อี แม้จะลดลงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มัน มันเท่า เท่าที่คาดอะค่ะ
อาอือฮึ มัน มัน
มันลดลงจากเดิม
มัน average อะ average เท่าที่คาดกับลดลงนิดหนึ่ง
อืม
มีอยู่ตัวหนึ่งผมจำได้ลด ลดลงนิดหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าตลาดจะ
ใช่
take action กับตรงนี้อย่างไรบ้าง เพราะว่า
ถ้า ถ้าเราเอาดูตัวเลขอันนี้ล้วน ๆ อะนะคะ มันลดลง ใช่ไหมคะทองมันก็ควรที่จะขึ้นค่ะ
ครับ ใช่
อ ค่ะ อันนี้ อันนี้ถ้าตามหลักล้วน ๆ อะนะคะทองควรที่จะขึ้น
อือฮึ
แต่ว่า ยู เอส ดอลลาร์มันก็ขึ้นไปเมื่อวันศุกร์ ตลาดทองปิดเราเห็นแต่ตัวเลข ยู เอส ดอลลาร์ที่ขึ้น
อืม
อ่า เพราะงั้นจันทร์เนี่ย วันจันทร์เนี่ย ถ้าเอาแต่ตัวเลขนี้ล้วน ๆ ก็คือทอง
ต้องไป
สมควรจะขึ้นใช่ค่ะ
อืม แต่ อืม โอเคเนาะ แต่ลด แต่แม้ว่าคุณ Jerome Powell จะบอกว่า I need more data เนาะอือฮึ
ขอ ใช่ <chuckles>
อะ แล้วอย่าง แล้ว แล้วอย่าง อย่างตัว Non-Farm เองคาดการณ์ยังไงครับ
ตัว Non-Farm เองเนี่ย คาดการณ์เนี่ยค่ะ ก็คือลดลงค่ะ คาดการณ์ลดลงใช่คาดการณ์
ลดลง ก็หนุนทองอีกไหม?
ทองอีก ใช่ค่ะ แต่เราก็ต้องดูตัวเลขที่ออกมานะคะว่า ถ้าเกิดว่ามันมากกว่า มากกว่าคาดการณ์ อะมันก็ดีเป็นเหมือนกับว่า
อืม
อะ ทุกอย่างดี อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็แนว ๆ นั้นน่ะค่ะ แบบว่าหนุนทองค่ะ
อืม สองสองห้าศูนย์ ผมว่าชักจะเอาไม่อยู่เสียแล้วมั้ง <chuckles>
<chuckles> อาจจะเป็นแนวต้านแรกก่อนค่ะ เพราะว่า
ครับ
มันก็ขึ้นมาสูงมาก ๆ แล้วจริง ๆ มันก็ต้องมีคน
อืม
take action ในการ เอ่อ ขายทำกำไรบ้าง แล้วก็ อ้อ
อืม
ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยก็ขายค่ะ
ครับ กลับมาซื้อนะ กลับมาซื้อใช่ไหมครับ?
ค่ะกลับมาซื้อ แต่ว่าเมื่อ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเหมือนกับขายออกไปประมาณ ห้า ตันมั้งคะ
อ๋อ ก็คือเจ๊าไป
ใช่ค่ะใช่
อืมเพราะว่าผมผมเช็คตอนวันพฤหัสเนี่ย บวกอยู่ประมาณสี่ตันกว่าๆในเดือนนี้เนาะพฤหัสอ๋อวันศุกร์ขายไปห้าตันก็
ใช่ค่ะ
ก็ยังก็ยังติดลบอยู่เหมือนเดิมก็ไตรมาสไตรมาสแรกก็ยังลบอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าๆตันนะ เอส พีดี
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อาร์ อืม อืมอืมตัวนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง indicator ที่สะท้อนตลาดได้ดีพอสมควรนะครับ เอส พี ดีไอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดูเป็นแนวไว้เฉย ๆ อะค่ะว่า เอ่อ รายใหญ่ ๆ ทำอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
อืมสองสอง
แต่ว่าเขาขาย เขาขายของที่เขามีต้นทุน ต่ำ ๆ นะคะอันนี้ <unintelligible>
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอือฮึ
ใช่ค่ะ
สองสองห้าศูนย์นะทองไทยสามแปดแปดร้อยนี่คือแนวต้าน
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
แนวแนวแนวรับก็คือทองไทยก็คือสามหมื่นแปดหรือว่าต่ำกว่านั้น
สาม อ่า ใช่ค่ะ ขอ สาม เอากลม ๆ นะคะ ก็ขอที่ สามหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็สามเจ็ดห้าร้อย
ครับ
แล้วกันค่ะ ที่ ที่เรามองว่าอาจจะพอเข้าได้
อือฮึรอบรอบที่แล้วตอนที่มันขึ้นมาสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนี่เรามองกันว่าเออจะลงสามหมื่นเจ็ดหน้าเข้าซื้อนะครับมาไม่ถึงนะครับ
เออ ไม่มา <chuckles> ไม่มา
มาแค่สามเจ็ดสองห้าศูนย์แล้วก็พี่มาสามแปด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าห้าศูนย์เลยนะครับโอ้
ใช่ค่ะ
แรงมากเลยครับ
แรงจริง ๆ
spot รับเท่าไหร่นะครับ spot
สปอตรับแรกนะคะอ่า
สองสอง
ใช่ค่ะ สองสอง ถ้วนนะคะ แล้วก็มองที่บริเวณ
ครับ
เอ่อ ที่มันเคยอยู่นาน ๆ หน่อยนิดหนึ่งก็ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ อะไรแถว ๆ นั้นน่ะค่ะ
สองหนึ่งหกห้าเจ็ดศูนย์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ลงมาตรงที่มันเคยเป็น High เก่า ก็คือ สองหนึ่งสี่ห้า แถว ๆ นั้น
โอเค ก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเช้าผมว่าเช้าวันจันทร์ได้เห็นนะว่า
ค่ะ เออมันอาจจะมีการเปิดกระโดด
ว่าว่ามันจะเป็นยังไง
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
เบิร์ดแก็บกระโดดนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน มันปิดตลาดไปวันศุกร์ แล้วมีตัวเลขสำคัญค่ะ
อือฮึ ของที่ผมถามนิดนึงตอนนี้มีคน หน้าขายหรือหน้าซื้อเยอะกว่ากันครับ
<laughs>
หรือว่านิ่งๆเลยยัง
อาบอกตามตรง
ครับ
เออ ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะ short อะค่ะ
ยัง short อยู่เนาะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ บ เรียนตามตรง
อืม
แต่ว่าเรา
ครับ
จริง ๆ เราก็ให้คำแนะนำมาตลอดว่า ซื้อก่อนดีกว่า
ซื้อก่อนดีกว่าอืมอืม
ใช่ ใช่
ไม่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 ควร short สวนเนาะแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันมัน
ไม่ควรเลยค่ะ
indicator ทุกคนทุกตัวแล้วมันมัน over ซับมันโอเวอร์โอ
มัน Oversold อา ค่ะ แล้วเอาอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ก็คือตอนเนี้ยจริง ๆ แล้ว เอ่อ เรา มันทำ เอ่อ All time high ใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ High ไม่ได้ ไม่ได้ High มันต่ำลงมานะคะ เพราะงั้นอันนี้เป็นหนึ่ง อีกหนึ่งใน Indicator
อ๋อก็เป็น divergence มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เกิดเหมือนเกิด Divergence เล็ก ๆ ค่ะ เพราะงั้นก็
นี่ time frame อะไรครับคุณ
อา เดี๋ยวนะคะ
Day ไปฮะ
ให้ดู Time Frame
แต่ผมผมได้ยินมาตั้งนานแล้วว่าโอ้ divergence มันนานมากแล้วแต่ก็ไม่ลงกดไม่ลง
<chuckles> น่าจะเป็นตัว สี่ ชั่วโมงนะคะ
สี่ชั่วโมงนะครับโอเค
ใช่ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่มันย่อมาเพื่อเพื่อคลาย indicator นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปต่อไปต่อทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้มัน มันมี อาร์ เอส ไอ มันมีการหักหัวลงนิดหนึ่งค่ะทั้ง ๆที่
อืม
เอ่อ Gold Spot มันเป็น All time high ค่ะ มันสูง
อือฮึ คือทุกคนอ่ะทุกคนก็มองนะผมว่าแบบทุกคนมองว่าโอ้มันชนระดับนี้แล้วมันก็ต้องควรต้อง น่าจะพักฐานสักระดับสัก
ค่ะ
ร้อยเหรียญลงมาได้แล้วนะอะไรทำนองเนี้ย
อะไรอย่างงั้นเนี่ย ใช่ อาจจะครึ่งหนึ่งของที่ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ
ครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือไปต่อหมดเลยอะอืม
<chuckles> ให้เวลาเขาค่ะ อาจจะมีก็ได้ คิดว่า
ทุกคนบอก โอ้โห รอมาเป็นเดือนแล้วนะ <laughs> เราให้เวลาเข้ามาเป็นเดือนแล้วครับ ประเด็น ประเด็น ประเด็นคือมันขึ้นมา สามหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย มันจะลงไปได้แค่ไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ ก็ถ้ามันพักฐานจริง
อืม
ๆ เราก็มองว่าต้องมีหลักพันนะคะ อาจจะสัก พันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องดู
ก็ยังสูงมากเลยนะคุณแม่ดินถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แต่เราก็ต้องดูค่าเงินบาท ถ้าค่าเงินบาทไปอ่อนตามก็เหมือนแทบไม่ลงเลยค่ะ ราคาไทย
อืม อืม
อืม
คือตอนนี้ ตอนนี้ก็คือยัง ยัง ยังอยากรู้ เอ้ย ตอนนี้ฐานของทองคำไทย มันยกมาเท่า คือจากเดิมที่มันค่อยๆขยับ ขยับ ขยับ เรา เรา เราก็ขยับตามได้ครั้งละ ห้าร้อย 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 แต่นี่คือเขาขยับแบบ
ค่ะ
โอ้ เป็นพัน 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 ก็เลยแบบว่า เออ ถ้าเกิดฐานมัน สมมติฐานมันกลับไป สามหมื่นหกพัน ได้ โอกาสที่มันจะย่อตัวลงมาจาก สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ลงมา สามหมื่นหกพัน ก็ยังมีโอกาสถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ผมว่า ผมว่าทุกคนก็มองยากอะว่าฐานทองไทยจริงๆตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สามหมื่นเจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
ได้ไหมครับ
เอ่อ ส่วนตัวมองว่าย่อลงมาครั้งเนี้ย สามเจ็ดห้าร้อย ถ้ามันปรับฐานจริง สามเจ็ดห้าร้อย น่าจะมีโอกาสได้เห็นนะคะ
อืม
อืม เพราะว่า
อืม
เอ่อ ถ้ามันปรับลงมาสัก ร้อยถึงร้อยห้าสิบ เหรียญได้ สมมุติอะนะคะสปอต
อืมอืม อืม
ก็จะประมาณนั้น โดยที่ให้ค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้นมา อ่า เอ๊ย ต้องอ่อนตัวลงไปไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ น่าสนใจ น่า น่าสนใจเกมนี้นะครับ ผมว่าจริงๆอ่ะ ผมว่าจริงๆอ่ะ ในรอบเดือนที่ผ่านมา ผมมีประเด็นสงสัย มีประเด็นที่อยากจะพูดคุยอะไรมากมาย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะค่อยๆถามดูว่า เอ้ย
ได้เลย
มันมันมัน มัน มัน มันมีมุมมองอะไรที่มัน หลายคน หลายคนบอกว่าขึ้นมาแบบนี้ หลายคนไม่เซอร์ไพรส์นะ แต่ส่วนตัวผมว่าผมเซอร์ไพรส์ค่อนข้างจะเยอะ ผมมองเห็นว่าตลาดมันมีความมันแปลกๆเยอะ
จริง ๆ ใช่ค่ะ จริง ๆ เราบอกมาตลอดว่าธีมปีเนี้ยคือขาขึ้น
อ่า
แต่เผอิญว่า เอ่อ ด้วย ด้วยค่าเงินบาทเนี่ยที่มันอ่อนตัวทำให้ของไทยเนี่ยมันแรงแบบกว่าที่เราคาดคิดไปมาก อย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนใหญ่
ครับ
สปอต ขึ้น อ่า บาทก็จะแข็งสวนทาง สวนทางกัน อย่างเงี้ย
อืม
มาตลอดนะคะ แต่ด้วยความที่แบบเงินเฟ้อเศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร ประกอบกับมีข่าวว่า อา เราอาจจะลดดอกเบี้ยเหมือน
อืมอืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แล้วตัวเอ ตัวเราเองก็แบบอ่อนเองด้วย อย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นมันก็ทำให้ราคา
ครับ
เนาะ ราคาทอง ไทย ก็
โอเค
ไปทะลุทะลวงยิ่ง ยิ่ง ยิ่งกว่าของ ของโลก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพูดคุยเพิ่มเติมครับคุณภัทริน
ได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับโกลาวันนี้ คุณภัทรินบอกแล้วครับว่าเช้าวันจันทร์ต้องรอดูนะครับ ตลาดจะตอบรับกับผลดัชนี พี ซี อี รวมถึงการแถลงของเจอโรมพาวเวลประธานเฟดอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าราคายังไปต่อ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท คือแนวต้านของราคาทองคำไทยนะครับ ส่วน gold spot อยู่ที่ สอ หมื่นสองพันห้าสิบ ดอลลาร์ ถ้ายังไปต่อนะครับ ถ้าเกิดย่อตัวต้องรอดูว่ารอบนี้จะย่อตัวลึกได้ขนาดไหน เพราะว่าในเชิงเทคนิคมีทั้งตัว Oversold มีทั้ง Divergence ใน Time Frame ใหญ่ๆนะครับ ถือว่าต้องเป็นจุดระมัดระวังกันเลยทีเดียว แต่เทรนด์ใหญ่แล้วคือยังคงไปได้ต่อนะครับ ต้องมาดูว่าจะมีอะไรที่มาหยุดความร้อนแรงของราคาทองคำได้บ้างนะครับ ต้องระมัดระวังกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวทั้ง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ